เทพื้นแล้วก็สิขึ้นก่อนว่ะ
ฮะ เอ้าคือว่าในนั้น
อ้าวบ่ขึ้นได้มันวิดปี
มันสิหมดมื้อเดือนหมดหยังมันแหละ
สิขึ้นเฮือนก่อนนี่
โดย
เอ้า
ยังบ่เฮิงเลยนี่
ตั้งว่าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนบ่ทันได้แล้วสิขึ้นก่อนแล้วบัดนี้
<laughs> โดย ขึ้นไปนำเลยเฮ็ดไปนำ
ขึ้นเอา
ขึ้นเอา
เอ
มือเอาเดือน
อ
เอามือจบมืองามมัน
อ๋อแล้วซั่นเฮาสิใช้เทพื้นก่อนแล้วซั่นเนาะ
เพิ่นว่าให้ โดยโดย
บัดนี้ก็คือสิแล้วอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
<laughs> ทางพ่อกับแม่ที่ว่าเพิ่นเคยชดช่อยมาแหละอ้ายเอ้ยเนาะ
<laughs> ดีใจได้ โดยโดย
ที่ว่าเฮ็ดหลังคุ้มหลังคาจนแล้วหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นฝากเงินฝากคำมาก็ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนเดินทางลงมา เรือนชานของน้องต่ายพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าแต่โดนๆได้พี่น้องเอ้ยทางบ่าวแสนบ่ได้ลงมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ พาทุกพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ เรือนซาน มุงเนาะตั้งแต่มุงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้มีโอกาสได้ลงมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาบอกมาแจ้งเนาะข่าวดีกับทางครอบครัวน้องต่ายเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนลงมามื้อนี้ก็สิมา ไล่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องอุปกรณ์ในการเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานของทาง น้องต่ายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่ายังขาดเหลือหยังนำแน่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ ใจดีใจบุญเนาะทานที่ว่าเพิ่นได้ช่วยซอยมาโดยตลอดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องหลังคุมหลังคา โครงหลังคุมหลังคาก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางพ่อเพิ่นได้ช่วยซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินฝากคำมาให้อีกเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดมาต่อเติม เรือนชานของทางน้องต่ายพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปบอกไปแจ้งข่าวดีกับเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้ารุ่นถ้าฟังนำกันว่างบประมาณ เพิ่นฝากมาให้อีกบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะสิเท่าใดพี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นนำกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มุงหลังคุมหลังคาแล้วทางบ่แสนเองก็ยังบ่ได้ ลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกก่อน ตะเวนส่องหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> สำบายดีสำบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ช่วงบรรยากาศตอน สิฮอด9โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ8โมงปลายแหละ ช่วงนี้ก็ มื้อนี้อากาศ เริ่มลมหรือว่าเริ่มเย็นเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านเฮา วันที่10ปลายนี่ เบิ่งคือสิหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเห็นอุณหภูมิเพิ่น ลดลงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าปกตินี่ สิหนาวไวก่อนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ปีนี้ถือว่าหนาวช้าอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ ลมเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะ ต้นไม้สูงต้นไม้นี่ก็แบบลมพัดมาทางนี้ซ้ำเนาะพี่น้องเอ้ย ว่ายามฟ้ายามฝนนี่ห่วย บาดเสียวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราสิถามเพิ่นพร้อมว่าเพิ่นสิบักสิตัดให้พี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้นี้มีสายเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทาง FC เพิ่นก็มิ่นเข้ามาหลายหรือว่าถามเข้ามาหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่าต้นดูนี่เพิ่นสิบักให้มื้อใดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถามทางอ้ายเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย โตเนาะถือว่าลมแรงขนาดเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลมโอ้โอ้ อ๋อโต เนาะเพิ่นพากันเฮ็ดไปสั่งเด้อันนี้เนาะ <laughs> โตสบายดีเด้อเนาะ สบายดีเด้อทางนั้นเด้อพากันเสียหญ้าบ่โอ
โดย้ รถเสียหญ้า
หากินดอกเนาะลมห่วยๆอยู่เนาะ
โดย ได้แล้วยังแล้วแล้วยังบ่หลาย
ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ
โดย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้หญ้าก็เขียวคักช้ำเนาะ
โอ้มันหญ้าอยู่ในห่ม
บ่ โต ลมแท้อันนี้พี่น้องเอ้ยมื้อ
แห้ง
นี้ต่างได้มื้อนี้เนาะ
โดย
ลมขนาดเลยมื้อนี้
บรรยากาศมันดี
จะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วล่ะบ่บัดนี้
แล้ว
เรียบร้อยเนาะ
โดย
โดยก่อนเด้อใส่ไมค์ก่อนเนาะ
โดย
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเรียบร้อยเก็บกู้เรียบร้อยบ่
โดย
แก้มาได้บ่
แก่มากเลย
ได้จักสอบปีนี้
ได้100
โอ้ถือว่าได้หลายอยู่ได้จ้ะเนาะ
โดย
อันนี่ไมค์อยู่ตัวนี้มันมีสองอันเด้อ เพราะว่ากันลมนำพี่น้องเอ้ย
โดย
ให้ค่าหน้าเพิ่น
ได้ร้อยปลายเนาะป๊าโตพี่น้องเอ้ย
โดย ฮักกะแก่ได้ฮักกะแก่มาสุดท้ายเขาปลูกสองศอบ
เออปลูกกำลังแก่เข้ามาเนาะแก่เข้ามาไว้เฮือนนั่นถ้าพ่อก่อนบ่
บัดนี้ โดยเรือ โดย
เออ
เรือขาให้ขาหน้ากันเรืออยู่40ปลาย
อ๋อมีไข่ค่าให้ค่าหน้าเพิ่นพร้อมบ่เพิ่น
โดยขาหน้าเพิ่นหัน 30
อื ม
ค่าหน้าเพิ่น30ศอก
30สอบขาหน้าเพิ่น้
โอ 30สอบ
โดย
เพิ่นเอานั้น30 สอบ
บัดนี้เขาปลูกเพิ่นเด้เขาปลูกเขาพันธุ์เพิ่น
ปลูกเพิ่นก็ 5 ศอก
อ่า
ค่าซื้อกู้อยู่กู้กินนี่เด้บาดนี้
ค่ากู้ยืมเพิ่นหันอีกก็พอดีไหลใช้กันก็
<laughs>
หัวก็ตกอยู่50ปลายเพิ่นได้เพิ่นก็ได้
โอ้
ปันกันครึ่งนะ
โดย คนละครึ่งเนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นใช้หนี้ใช้สินเบิดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
โดยใส่นี่ใส่ซีดเรียบร้อยแล้ว
อาโตเนาะ
ใครก็บ่เฮ็ดอยู่ว่ะ
เออ
เออ
แม่นเราเฮ็ดนาเพิ่นนั่นแหละพอได้
เฮ็ดหน้าเพิ่นคือว่าหั่นแหละ
อัน ข้าวไว้กินเนาะคันเราบ่เฮ็ดบัดแฮ่งสิได้ซื้อบัดจักสิเอาเงินไสได้มาใช้มาซื้อเนาะ
โดย โดย คือว่าแล้วเฮาเฮ็ดหน้าเฮาผัดบ่มีทุน
เออ อืม <chuckles>
บาดนี้มันก็ ได้เอาทึนนำเขา ทึนเพิ่น
โดย
ซื้อพุ่นซื้อพุ้ยกับทึนเพิ่นคือว่าแหละ
บัดนี้สิเข้ามามื้อใดซั่นน่ะอันเข้ามาบ้านมาหยังน่ะ
ว่ามื้ออื่นนี่แหละ
มื้ออื่นบ่
โดย มื้ออื่นเช้า
เข้ามาก็ มาพี่ได้เนาะ
มานอนเฮือนประตูนี่แล้ว
มาเรือนแต่พ่อพี่เนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็เก็บกู้เป็นเรียบร้อยเนาะ
โดย
โดย
ฮุบเครื่องฮุบของเข้ามาแล้ว
คนก็เริ่มแล้วหลายแล้วแนมไปทางใดกันเนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามัน
โดย
ส่วนหลายก็เขาเจ้าตัดเอาเกี่ยวเอาบ่หรือว่าตัดเอา
เกี่ยว
เกี่ยว
โดย <laughs> มิตรเกี่ยวหั่นละ
<laughs> บ่อากาศมันแห้งลมเนาะมื้อนี้น่ะ
โดย หักก็แล้วมื้อนั้นแล้วก็ปั่น มื้อชื่นนี่จังว่าว่านนี่ก็คนเข้ามา
โอ้โดย
สองเที่ยว
หญ้านี่เสียจักมื้อแล้วหญ้านี่
ว่านนี่ก็เสียหน่อยหนึง
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
เสียน้ำอยู่
โดย
บ่ให้มันเกิด ว่านนั้นมันยังจะเคี้ยวอยู่นี่
พอดีแล้วเราก็ปรับสถานที่ไว้เนาะ
<laughs> โดย
ปรับสถานที่ไว้ โธ่
บัดนี้แล้วสิปรับตัวนี้ลงมาบัดนี้คันว่ามันบ่พอก็สิ
มันสิบ่สูงบ่อ้าย
หัก
สิ
จากสูงและตัวนั้นสูง
บ่สูงเบิดบ่ต้องได้ขุดเอาออกอยู่จักเนาะ
โดยบ่ขุดลงมาใส่นี้
มาใส่แล้วก่อนมันลุกทีเดียว
โด
หม้องมันเป็นนี่เลยเนาะ
ย คันทาว่า
ตัวนี้เราก็ก่อบ่ตัวนี้น่ะ
ตัวนี้หันมันมีพระกระตู้ใหญ่ พระกระตู้ใหญ่อยู่นี่ พระกระตู้ออกหน้าบ้านเด้
บ่
โดย
โอ้โดย
และคันไดหันสิอยู่ทางนี้
อันไหลทางนั้นบ่
โดย แต่ถือว่าตัวนี้หันกสิคันมานี่อีกเทข้านแล้วก็คันมานี่เห็นห้องให้น้องตายตัวนี้
เอา อยู่นี่บ่เฮ็ดห้องเอาจงไว้แต่นี้เนาะ
โดยแล้วก็มีพระกระตู้ยืนอยู่นี่ <laughs>
สูงขนาดเลยทางนี้เนาะโอ้
จังหวะยังสิปรับลงมาใส่กันอยู่เพื่อไว้
เพื่อไว้เด้บ่คันบ่เป็นหยังดอกคันมันว่ามันพอดีแล้วเราก็เอาออกก็ได้อยู่เนาะ
โดย อย่ามันบ่พออยู่เด้นี่บัดเฮาปรับลงมาอย่ามันบ่พอ
ฮะ เออ
ถือว่าดินอันนี้นี่เฮาปรับลงให้มันประมาณอยู่ปานนี้ เพียงนี้แหละเฮาเอาทรายใส่บัดนี้เฮาเอาทรายพกหน้ามันแล้วเฮาจังเท
โอ
ถือว่ามันเป็นพื้นมันบ่ชืด
้เดี๋ยว
คันเฮาใส่ทรายมันบ่ชืด
โดยเอ้า <laughs> พี่ชวนลงลุมพี่ทางนี้ทาง ไปเอาเหนือลมน้ำก็คอนเลย
เอาลงทางใต้
<laughs> โดย
เทพื้นแล้วก็สิขึ้นก้อนว่ะ
เอ้าคือว่าในนั้น
อ้าวบ่ขึ้นได้มันวิทย์ปี
มันสิหมดมื้อเดือนหมดหยังมันแหละ
หน้าปีมะโรงนี่ลูก
สิขึ้นเฮือนก่อนนี่
โดย
ขึ้นก่อน
เอ้า
ยังบ่เฮิงเลยนี่
เฮ็ดน้ำหลัง
ตั้งว่าแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเฮือนบ่ทันได้แล้วสิขึ้นก่อนแล้วบัดนี้
<laughs> โดย ขึ้นไปนำเลยเฮ็ดไปนำ
ขึ้นเอามือเอาเดือนมัน
ขึ้นเอา มือเอาเดือน
เอามือจบมืองามมัน
อ๋อแล้วซั่นเราสิใช้เทพื้นก่อนแล้วซั่นเนาะ
เพิ่นว่าให้ โดยพ
แม่น่เทพื้นก่อน
อใหญ่ก็ว่าให้ขึ้นเอามือมันซะก่อนแหละ เอาเดือนเอาหยังมันแหละ
เดือนมันสะก่อน คันเฮา
โดย
เออเดือนหน้านี่เพราะว่ามันตกปีมะโรงนี่
ปีใหม่มันเป็นปีใหม่แล้ว
ม
ตกปีมะโรงแล้วเฮาขึ้นเฮือนขึ้นซานน่ะ
ต้องวิทย์ปีนั้นไปอีกบ่
ตาม
โดย
วิทย์ปีมะโรงแล้ว
คันว่าเฮาบ่ขึ้นเดือนนี้หั่นตกเดือน12เดือน1พุ่นอีก
เดือนหนึ่งเดือนสองก็บ่ได้เป็นปีใหม่แล้ว
จังเป็นปีใหม่อีก จังเป็นปีใหม่อีกยังบ่ได้อีก
อ๋อ
แฮงบ่ได้
จังว่าขึ้นไปนำแหละเฮ็ดไปนำนะ
ขึ้นท้ายปี นี้แล้ว
แต่ซั่นก็ เอาเนาะ
แล้วเฮาจังเอามือมันเฮาจึงขึ้นใหม่แล้วแล้วเฮาจึงขึ้นใหม่บัดแล้วเฮาจึงเฮ็ดใหม่บัดแล้ว
บ่เดี๋ยวสิถามเบิ่งก่อนจ้ะเนาะ ว่าเราสิสั่งแร่สั่งทรายมาเท่าใดคันว่าจั่งซั้นเนาะฉะนั้นก็เอา
โดย แห่ชายนี่
ให้ทราย
กระปูน ชายหันช่องลัง แห่ลังหนึ่ง
เอาคนละหลังเลยบ่
เอาซอง
เอาสองแล้วเนาะ
โดยชายหันช่องแห่ลังหนึ่ง เพราะว่าชายนี่เฮาสิใส่ลายเด้ ใส่ลายเติบมันบ่ว่าเอามาปรับพื้นนำแหละ
บ่เอาคนละครึ่งเลยบ่
ฮะบ่เอาคนละลัง
ท่าน่ะสองหลัง
ชายช่องลังเราได้ช่องลังเราจังได
ให้หลังให้รถหนึ่งโดยเฉพาะเลย
แห่รถหนึ่งโดยเฉพาะเลยพ่อ ถือว่าเฮาปูพื้นนี่พ่อ
โดย
จังว่าปรับได้แล้วก็ สิไปเอาตัดเอาไม้ไผ่มาอีกบัดนี้
อืม
ไม้ไผ่มาสานตะนางเฮ็ดคืออันบัวหั่นตะกี้หั่นแหละ สานตามมะกอก
ใส่ อันอีกบ่
ใส่ตะนาง
เฮาบ่ได้อันมัดเล็กเด้จ้ะ
เฮาบ่มีเหล็กเด้ คันใส่เหล็กมัน
เอาบ่ได้เอา
มี
ก็แพง
เหล็กใส่
เล็กงบผัดลายกลัวบัดนี้
โดย
อื
เอาไม้ไปบ้านมาพาไว้ให้มันตายซะก่อน
ม
แม่น
เอาไม้ใส่
เฮาจึงสาน
เอาไม้ไผ่บ้านใช้บัดนี้
บ่เหล็กนั่นเหล็กใส่น่ะมันคำว่าใส่มันเบิดประมาณเท่าใดซั้นน่ะคำว่า
เหล็กไม้เม็ดหั่นบ่
เหล็กอัน
จังว่าก็สิบ่หลายดอก คันว่าใช้เหล็กตัวนั้นมันก็คักคือว่าแล้วมันมีตะนางต่าง
แต่ว่า ใส่เหล็ก
ครับ
หาก
บ่มันก็มีขายอยู่เดะ
มีคายมีหั่นแล้ว
มี
มีขายอยู่
มี
คันว่าอันนั้นยันว่ามันแพง
ยังบ่ทันจักราคามันเนาะ
บ่จักราคามัน แต่ว่าทั้งกว้างมันหั่น
บ่ก็มีแต่ว่าเราไล่ว่ามันเบิดประมาณเท่าใดแล้วก็ เราก็สั่งมาก็ได้อ้าย
เล็กดีกว่าบ่จักเนาะแสน
โดย
เอาเหล็กเอาแหละ
แม่น
คันว่าอันนั้นก็เอาเหล็กก็หัวมันก็คักเท่านั้นแหล้วเนาะ
เอาเล็กเอา
เอาเหล็กเอาก็ได้
มันก็คักแล้วคันเอาเหล็กมาว่างใส่มันมีแผ่นมันดอกว่างใส่เฮาก็ตัดใส่พอดีนะ
สรุปแล้วนี่ สิขึ้นไว้ก่อนเนาะเทพื้นนี่สิขึ้นเรือนไว้ก่อน
โดย
แล้วเรียบร้อยแล้วก็จังเฮาเอามือมาผูกคอต่อแขนบัดนี้
คันเว้าแล้วบ่อยากให้มัน
อ๋อเราผูกแขนน่ะมื้อใดก็ได้บัดนี้เนาะแต่เราขึ้นเอามื้อไว้ก่อนเนาะ
โดย
ขึ้นเอามือมันมือจบมืองามซะก่อนเพราะว่าปีนี้นะ
ขึ้นเอามือไปก่อน
เฉพาะปีนี้ครับว่าปีนี้ไปแม่น
โดย บ่ได้
ปีหน้าพุ่นบ่บัดนี้
ปีหน้าพุ่นแหล้วจังขึ้นได้
อ๋อโธ่ เนาะมันบัดเรือนเราว่าสิ
โดย
เบิ่งนี่ประมาณนี้ว่าแสนว่าคิดว่าสิแล้วภายในปีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แม่ตู้สิเอานี่บ่จักปันนี่
แบบว่าเฮ็ดบัดนี้แล้วเฮาก็เอาสิ่งเอาของมาแล้วเฮาก็ไว้สำบายนะ
อ
เอาเข้ามานี่
ืม
บัดนี้ไผเพิ่นก็สิมาเข้าให้แล้วได้
ไฟน่ะบ่
โดย
เท่าใดก็อ่ะอันไฟน่ะ
ไผหั่นบ่
โดย
ไผอันเพิ่นว่าจะได้6 ล้าน 2
อ๋อ6 ล้าน 2
โดย
6 ล้าน 2ต่อจากไสพุ่นบ่เสาตัวนั้นบ่
พูดได้เสาเพิ่นบอกว่าอันเฮือนอันนั้นน่ะเฮือน
ผู้ได้เสาตัวน่ะ
พุ่นบ่เอ้าบ่ได้แม่นอยู่
เขาอีเพ้นนั่นดิ
โดย
นี่บ่
บ่ตัวนี้มันไผ่บ่แห้งเพิ่นว่า
อ๋อนึกว่าเสานี่บ่แม่นเนาะ
บ่เอาเสาตัวนั้นพูนมา
เสาพุ่น
โดย
ไฟสิแรงกว่าบ่
สีซ้ายตัวนั้น เพิ่นว่าคันว่าบ่อนอื่นนั่น12,000เพิ่นว่า
อันนี้น่ะมัน6 ล้านบ่
6,200,000
6 ล้าน 2 แสน
โดยเพิ่นขอนำเพิ่นว่า ขอน้ำขอค่าน้ำ200,000
อ๋อ
แต่กี้ว่าขอเพิ่น6 ล้าน คันบ่อนอื่นนั่นเพิ่นว่า12,000ก็แม่นอยู่เพิ่นเข้ามื้อวานมื้อซืนนี่ก็12,000เพื่อนบ่ดีเห็นก็12,000ได้ฮะ
เป็นไผเอามาให้
ประตูบ้านมานี่แหละ
เนาะอันดับแรกก็สิถามทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะว่า
โดย
อันดับแรกนี่คือเราสั่งหยังมาก่อนอ้าย
เอาอัน ปูนกับแห่ทราย
ปูนกับแร่ทรายเนาะ
โดย
ปูนนี่แม่น เอา
ปูนนี่เอา2 ต้น
สองโตนเลยเนาะ
โดย
สองโตนจั่งสิพอเนาะ
ปูน2ต้นและเอาแห่ลังหนึ่งทราย2ถือว่าเฮาเทพื้นเด้
ปูนเขียว
ปูนเขียว
20 สอบเนาะ
40แล้ว
ฮะบ่ปูนเขียว
เออ
แดงเด้บ่
เอาปูนเขียว
ฮะ
เอามาใส่ค่ะ
หมดก็ได้
เอาปูนเขียวไปเลย
โดย
อ้าว
ได้อยู่
เทพื้นเอาคือบ่เอาแดงนะ
บ่เฮาก็ซั่นก็เอาจัก10 สอบซะ
หากขั้นว่าอันนะ คันซั่นแล้วเอาคนละครึ่ง
เอาคนละ
<laughs>
เนาะ
ครึ่ง
เอาปูนเขียว30ปูนแดง10สอบ พออยู่แล้วว่ะให้กูเอาปูนเขียวไปเลยได้เนาะ
เออก็ได้คือกัน ได้
แล้วก็เลย
<laughs> เออ
ไม่บูมันเอาบูแดงบ่ได้เท
หากคันซั่นแล้วเอาปูนแดงเอาต้นหนึ่งปูนเขียวต้นหนึ่งซะ
เอาคนละ
คนละครึ่งเลย
คนละครึ่งเลยของเอาปูนแดงนั่นเทพื้น
โดยทางในได้เนาะ
โดย
เออ
<laughs> ปูนเขียวนั่นไว้ก่อ
บัดนี้แห่ทรายนี่แห่นี่รถหนึ่งเลยเนาะ
แห่รถหนึ่ง
แห่รถหนึ่งแล้วก็ทรายนี่สองรถ
สอง โดย
เพราะว่าเราสิได้โบกได้หยังนำเด้เนาะ
สิได้โบกได้กอน้ำบัดนี้บัดเฮาแล้วตัวนี้
โดย บัดนี้เหล็กได้หยังได้ซะอ้าย
เล็กนี่เล็กคันว่าเล็กอันโตที่เฮาห้องพื้นนั่นมันก็ได้แทกเอาก่อน
อ๋อ
เฮาวัดเอาความกว้างของเฮือนแล้วจังไปให้เขาตัดให้
อันใดก็
ตัวนี้
อันนั้นตัวนี้บ่
เล็กปูพื้น
อ้ายจดอ้ายวัดไว้เลยบ่ได้เด้อ
โดย
เฮ็ดเป็นรายการไว้แล้วก็เดี๋ยวจักมื้อสิไป สั่งเครื่องมาให้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ลงมาถามซะก่อนเรื่อง
โดย โดย
รายละเอียดซะก่อนเนาะเราจั่งสิได้สั่งเครื่องมาถูกอะนะ
โดย
สั่งมาเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปพี่น้องเอ้ย ว่าอันใดที่ว่าขาดเหลือเราก็สั่งมาเนาะ
โดย
เพราะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากเงินฝากคำมาให้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บัดนี้ก็คือสิแล้วอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
<laughs> ทางพ่อกับแม่ที่ว่าเพิ่นเคยชดช่อยมาแหละอ้ายเอ้ยเนาะที่ว่าเฮ็ดหลังคุ้มหลังคาจนแล้วหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> ดีใจได้ โดยโดย โดย โดย
เพิ่นฝากเงินฝากคำมาก็2,000พี่น้องเอ้ยเนาะ2,000 ดอลพี่น้องเอ้ย
ไปบังลม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
นางมาพี่น้องพี่
สายเข้าอีกเมื่อกี้นี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าลงมาแต่เช้าแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าลงมาแจ้งข่าวทางอัน
ไปพุ่นไปพุ่นละพุ่นแจ้พุ่นพุ่น
ครอบครัว
เออนั่งลงนี่ก็ได้
น้องต่ายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ฝากเงินฝากคำมาเฮ็ดหรือว่าต่อเติมเฮือนซานเนาะ
โดย
ให้แล้วพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้เซาก่อนเนาะ
โดย
2,000 ดอลก็ เป็นเงินกีบก็44ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
44ล้านกีบเฮาก็สิสั่งเป็นสเต็ปสเต็ปไปเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดย
บัดนี้เพราะว่าถ้าสิสั่งเครื่องมาบัดเดียวมันก็ย้านแบบ เอาไปแล้วเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ยันเงินบ่พอเลยเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาก็ เอาเป็นที่เป็นตอนไปพี่น้องเอ้ย เฮาจั่งสิรู้ว่า
เอาแห่กับทรายก่อน
แม่นมันก็สิได้สั่งมาถูกเด้เนาะถ้าว่าเราสิสั่งเกินอิหยังมาก็ย้าน
กับปูนก่อน โดย
มันก็สิอันเปลืองงบไปซื่อๆหั้นนะ
โดย
เฮาเอาให้มันพอไปเลยแบบว่ากะว่าให้มันก็พอดีเนาะ
โดยโดย
มันจั่งสิได้พอพี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นพวกอันดับแรกนี่ก็เป็น แร่ทรายปูนเนาะเหล็กมาก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย โดยเห
อันต่อไปให้
ล็กที่ว่าอันเฮาเทพื้นนั่นแหละ
เหล็กเทพื้นบ่
โดยเหล็กว่างเหล็กไม้เม็ดเขาเอิ้น
เล็กแต่นางลานพื้น
ตะนาง
โดยเหล็กตะนางที่เราใส่นี่เนาะ
โดย
ต้องใส่เบิดทุกห้องเลยแหละว่าอ้าย
ใช้หมดทุกห้องนั่นแหละ
ทุกห้องเลยเด้เนาะ
โดย
ทางพ่อเพิ่นก็แนะนำมาอยู่ว่าให้เทพื้นก่อนเนาะ
โดย
เพิ่นว่าอยากให้เทพื้นก่อนว่าซั่นนะ ก็เฮ็ดตามทางจุดประสงค์ทางพ่อเพิ่นบอกเนาะ
แบ่งอันนี้หมด ปรับพื้นมันแล้วมัน
โดย มื้อนี้สิปรับดินอันนี้มื้อนี้
เทพื้นให้หยังเรียบร้อยแล้วก็
อันนี้สิปรับพื้นมันแล้ว
ถ้าว่าสิขึ้นเรือนก่อนก็ขึ้นคืออ้ายว่าก็ได้เนาะข้นเอามื้อเอายามไว้พี่น้องเอ้ยเอาฤกษ์เอายามไว้เนาะ
โดยึ
โดย
ขึ้นไว้ก่อนว่าบัดแล้วเราจังเฮ็ดไปนำเรื่อยๆ
แม่น บัดนี้บานประตูไว้อ้าย
บ้านก็คันว่าแล้วก็ เอามาพร้อมกันก็ได้อยู่หักอีกเทื่อหนึ่งก่อน
เอาตั้งวงกบก่อนเป็นหยังยังบ่ได้วัด
คันว่าแล้วเฮาเทพื้นก่อนจังเอามาก็ได้
ต้องตั้งวะ
แต่พ่อใหญ่เพิ่นก็ว่าให้เอามาอยู่
อันดับแรกก็ จุดสำคัญอีหลีก็คือแร่ทรายปูนเนาะ
โดย
ตั้งวงกบแล้วจังวัดแล้วจังไปเอาบ้าน
<laughs> โดยเถอะ
โดย บ่มันถูกอยู่
บ่เป็นหยังเพราะว่ามันมีช่องมันแล้วอะนะ
มันมีช่องมันแล้ววัดได้อยู่หากแต่ว่าคันว่าสิเข้ามาพร้อมกันก็ได้อยู่
แม่น เอาเป็นที่สเต็ปก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ได้สิออกไปเบิ่งใหม่
เบิ่งมันนี่แล้ว อันว่าเทพื้นแล้วเรียบร้อยแล้วจัง
บ้านหั่น
อันชื่ออันบานชื่อ
ซื้อเอาบ้านมา
อันพวกนั้นมาเนี่ยมาป้ามนี่เลยบัดนี้
ไว้นี่ของนอนอยู่นี่เลยได้บ้านนี่
นอนเผาเครื่องเลยแม่นบ่บัดนี้
เทพ โดยนอนเผาเครื่องเลยเฮ็ดอยู่นี่เลย
<laughs> นอนอยู่นี่ตื่นมาแล้วเฮ็ดโลดเนาะ
โดย เผาของคือว่าหั่นแหละเอายัง
เพราะว่าเราสั่งเครื่องมาหลายเราก็ย้านมันเสียเนาะอ้าย
โดย สั่งเครื่องสั่งยังมาเลยก็
เออให้มันขึ้น
นอนเผาคือว่าแหละ
แม่น <laughs> นอนก็นอนนั่นก็ได้พี่น้องนอนเฉพาะทางอ้ายก็ได้เจ้าก็นอนอยู่เรือนทางพ่อก่อนก็ได้เนาะทางเอาเครื่องนี่แหล้วเนาะ
โดย <laughs>
นอนอยู่แล้วลมพัดเย็นช่วยช่วยแล้วมันทันได้มีผาวะ
เพราะว่าเฮาก่อผาขึ้นหยังแล้วก็นั่นอยู่ดอกเนาะ
นี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่
อันดับแรกก็ เฮาตั้งวงกบก่อนเนาะจั่งสิได้อันขึ้นเนาะ
โดย
ดี
คือพ่อใหญ่
เทคานเทหยังพร้อมแน่หน่อย
คือพ่อใหญ่เพิ่นก็ว่า
บ่กับเหล็กนะอ้ายเด้อเหล็กนี่นะเหล็กเทคานนี่นะไล่พร้อมเด้อ
โดย เหล็กข้านนี่บ่
แม่น
เบิ่ง
มีแต่ว่าถ้าแล้วจั่งไล่ก็ได้อ้ายเนาะเฮา
เอาบ่ได้จังเอาน้ำลังก็ได้
แม่นคือมื้อนี้ก็มาบอกก่อนหั้นนะอ้ายมาบอกว่าคร่าวๆซะก่อนเนาะ
12เซน โดย
และ จบจากคลิปนี้ไปแล้วก็ทางอ้ายจั่ง จดเป็นรายการไว้ก็ได้เดี๋ยวทางน้องสิ
โดยบ่ได้สิจดให้
เขาออกไปส่งออกไปสั่งเพิ่น
โดย
ว่าเข้ามื้ออื่นก็บ่เป็นหยังก็มีแต่ว่าให้เพิ่นเข้าไปก่อนแล้วก็ ทางบ่แสนสิได้ลงมาจ่ายเงินเพิ่นช่วงตอนเช้าเด้อ
โดย
เอาเพิ่นมาเข้าก่อนหั้นนะ
หักมือ
พังเบิ่งจักเพิ่นสิไปบ่ไปมื้อนี้
หักลายมือพุ่นแหละจ่ายเงินก็ได้อยู่เพิ่นไปเสียก่อนได้เงินฮะ
เงินน่ะเพิ่นเสียน่ะมื้อใดก็เสียได้เงินน่ะ
อ๋อ บ่เพิ่นมาเข้ามื้อใดก็ได้เนาะ
เสียได้
เงินน่ะเพิ่นออกให้ก่อนแล้ว
โดยเพิ่นออกให้แหละ
เงินน่ะเพิ่นออกให้ก่อนแล้ว
ไปออกเงินให้แล้วบ้านนี่
เงิน
เว้า
<laughs>
น่ะจักมื้อใดจังให้ก็ได้
กับเพิ่นแหละ
โดย
ทิศนึงก็ได้เพิ่นว่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังซั้นเนาะ
โดย
เพิ่นสิมาเข้ามื้ออื่นบ่
เพิ่นว่ามื้ออื่นเฮาเพิ่นว่าว่านนี้
เพิ่นว่าบ้านนี่มามื้ออื่นเพิ่นว่า
สองมื้อเพิ่นว่า
โดย
คันว่านั่นก็สิโทรหาเจ้าอีกเทื่อนึง
บ่เป็นหยังซั้นเนาะ
คันว่าเพิ่นสิมาขุดลักขุดหยังเหน่งชายเด้
มีลักจักอันน่ะ
ซอง
สองบ่
โด
สองลักเนาะ
ย
ไกลแต่บ่ประมาณจักเม็ดน่ะ
นะหำ
ว่าใกล้เติบแล้วพอดี
นะ พาดเพื่อนอีเพชรนั่นแหละ
อื
ตัวนั้นแหละเด้เลือดลังกะสีแดงๆฮะ
ม
ขวบมากับขวบมาพาดนี่บอกลูกว่าให้พุดดู
อื
หัวทางนี้เด้อลูกเด้อ
ม โดย
แล้วมา
โตเนาะ ต้นตกต้นตาลก็เน่าบ่ได้บัดนี้เนาะ
พวกเขาจกเขาขุดว่านนี่
แล้วบัดเฮามาอยู่มาหยังเฮาก็คอยตัดอิหยังออกไปเนาะ
โดย
ทำความสะอาดไป
โดย
หวังว่าคือสิบ่หล่นหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือสิได้คือสิแล้วอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โอ้
<laughs> ดีใจนำเนาะ
ดีใจหลาย
ทางบ่แสนกับพี่น้องที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่น คิดเห็นเนาะ
<laughs>
<laughs> คิดเห็นที่ว่าชดช่วยเข้ามาเนาะอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเรือนช่วยชานจน
โดย
แล้วจนทั่วแหละพี่น้องเอ้ย ตัวจักสิขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะจังสิ
เราเรียนมาทางนี้เด้อมาเรียนเด้อ
โดย
พอหั้นนะ
ให้ประตูเขา
โดย
<laughs> ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นได้ชดช่วยมาครั้งนี้ก็เนาะ
โดยโอ้
มีแต่ว่าสิให้ทางอ้ายเนาะ
กลายว่าใหญ่แล้ว
ว่าไง
อันขอบบุญขอบคุณทางอันพ่อกับแม่แหน่เด้อที่ว่าเพิ่นผู้ใหญ่ที่ว่าเคยชดช่วยเข้ามา
โดย โดย โดย
เพิ่นฝากมาช่วยรอบนี้ก็ 2,000 ดอลเนาะ
โดย
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้ ลูกนี่แหละเฮ็ดเฮือน
โดย
2,000 ดอล
โดย
บ้านนี้เพิ่นว่าให้เฮ็ดบ้านนี้ก็ห้วยก็สิได้หลายเติบอยากแล้วพุ่นแหล้วเนาะ
อยากแล้วแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย อยากแล้วหมดพุ่นแหล้วบาดนี้หั่นขอขอบบุญขอบคุณกับเพิ่นหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
<laughs> โดย
โดยให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่า ส่งมาให้ลูกให้เต้าส่ำนี้ก็ให้ขึ้นไปให้เพิ่น
โดย
ขึ้นเพิ่น100เท่าพันเท่าพุ่นแหละ
โดย
ล้านเท่าพุ่นแหละไป
<laughs> ดีใจหลายเนาะ
โดยดีใจหลายเว้าจุ่มบ่อยากถึก
โดยโดย
พญาพะเยาก็ให้หาย เป็นฝากเงินฝากคำมาให้ลูกให้เต้าให้เฮือนเฮ็ดชานกะขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเด้อพ่อกับแม่เอ้ย
โดย
สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีพ่อกับแม่อยู่ดีกินดี
อันนี้สิเป็น
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีพ่อกับแม่ก็มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อเป็นพยาธิโรคาติดตนติดโตก็ให้ห่วงให้เฮยเด้อพ่อกับแม่เอ้ย
โดย
อยู่ดีกินดีเด้อพ่อกับแม่ก็ได้อยู่ดีมีแฮง
โดย
โดย
จ้า
<laughs> เอาเนาะ
ขอบคุณพ่อกับแม่เด้อ พ่อกับแม่ฝากเงินมาให้ลูกให้เต้าก็ขอให้คืนไปนำพ่อนำแม่หลายกว่าเก่าเด้อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกตลอดไปเด้อพ่อกับแม่เอ้ย
สาธุ
ดีใจหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยดีใจหลายตื่นเต้น
<laughs> พอบ่พอก็ถือว่า
โดย
ถ้า ติดตามนำกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย
จำนวนเงิน 2,000 ดอลนี่ก็ว่าเฮาสิได้หยังนำแน่ก็บ่แซงก็สิแจ้งเป็น สเต็ปไปพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดย
เฮาซื้อหยังมาก็สิมีบิลแจ้งบอกว่าเบิดเท่าใดเท่านั้นเท่านี้เนาะอ้ายเนาะ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย ก็ หนักๆอีหลีแต่แรกๆนี่ก็
อันนี้ก็แม่นบ่
มัน
อันโตที่เราราคาแพงๆหันมีแต่บ้านเด้นี่ตัวนักกูหมู่
บานบ่อ้าย
โดย บ้านผักกระตู้นี่แหละ
บานกับกะโหลนี่แหละอ้าย
บ้านกับกะโล
สิหนักอยู่เนาะ
โดย
แพงตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แพงได้บ้านนี่ ไปถามเบิ่งหันอันโตธรรมดามื้อนั้นหัน มันก็มีหลายราคาอยู่คือว่าแหละ
บานคู่แล้วว่า
บ้านครูอัน 6,000
มันเป็นลายบ่
มันเป็นลายชุ่มเป็นลายอันนี้
บ่คันธรรมดาเอาธรรมดาก็ได้อ้าย
เอาธรรมดานี่แหละ
ธรรมดาแบบลวดลายแบบนี้นะ ถ้ามันเป็นลวดลายแบบอันแบบอันรูปอิหยังก็ลวดลายที่ว่าเพิ่นแกะสลักออกมาน่ะมันแพงอยู่แล้วตัวนั้นน่ะ
โดยโดย
ก่อนบ่
แม่นพวกมังกรน่ะมันแพงตัวนั้นน่ะ
ขั้นแบบนี้นี่ ก็สิบ่แพงปานใด
แม่นเอาแบบนี้ก็ได้นี่
โดยพันปลาย
มันจังกะมันก็สิได้ประหยัดงบเฮาลงมาแล้วก็เฮาก็สิได้เฮ็ดแนวอื่นไปอีกสินะ
โดยโดยโดย โดย โดย
บ่เอาบ่ไล่กบ
เพิ่ น
นี่เป็นบ่แบบนี้นี่
โดย
ลักษณะนี่ก็งามอยู่นี่ แบบนี้
เอาแบบนี้ก็
ลวดลายแบบนี้ก็งาม
โอ้นาย
เอาธรรมดานะ
โดยธรรมดา
ว่าซั่นซะเอาราคาธรรมดา โดย
<laughs> นะครับ
เอาธรรมดาก็ดีใจหลายแล้ว
โอ้
<laughs>
ไล่ซะนี่ก็ยังดีใจ
ไกลว่าแหละ
โดยธรรมดาก็ได้เนาะ
แล้ว
เอาธรรมดานี่แหละ
อันนี้ธรรมดาแล้วว่า 6,000 ดีกว่าไหน
ธรรมดาได้ 6,000นี่
ธรรมดาแล้วว่า 6,000 นี่
โดย หากมัน
ธรรมลามังกรน่ะหมื่นปลาย
แบบซี่ได้มันอิงตามไม้ คันถ้าว่าไม้อันมันดีแหละอันที่ว่าอันธรรมดา6,000หั่น
รอบนี้น่ะใครแน่แต่ว่าเฮาบ่ได้จ้างช้างพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ว่าให้ทาง อ้ายแม่น้องตายน้องตายแหละเนาะซอยกันนั่นแหละเด้อ
โดย
ก่อยปูนก่อยหยังก็ว่ากันไปพี่น้องซอยกันเนาะ <laughs> จับไม้จับตอกซอยกันนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างช่างเด้
โดย
ถ้าว่าเฮาจ้างช่างมันก็สิต้องมีงบประมาณไปกว่านี้อีกเนาะ
โดยโดย
อันนี้แบบว่าเพิ่นฝากมาให้เฮาซื้ออุปกรณ์ให้เฮาเฮ็ดเองสินะ
โดย
อันใดที่ว่าเฮาซอยกันได้เฮาก็ซอยกันไปมันก็ประหยัด เพิ่มกันอีกเนาะ
โดย
เพราะทางอ้ายเองก็เป็นช่างเนาะ
มันก็สิประหยัดไปนำคือว่า
โดยถ้าว่าคือว่าจ้างนี่ก็ประมาณสัก30,000พุ่นบ่จักเพิ่นสิเอานำนี่ฮอดเด้
30,000
ก็ได้มันก็เฮ็ดให้
แล้ววัดเนาะ อย่าเฝ้า มาพี่นะ
เอา30,000มันก็ประมาณ1,000พี่น้องเอ้ย
โดย
มันเป็นหมื่น
เนาะเอาเท่านั้นแหละเริ่มมื้อนี้เด้อจังไดก็มาบอกมาแจ้ง
โดย
เรื่องนี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็
คันต่อทาเขาอันนั้นมามื้ออื่นก็สิโทรไปหาอีก
โดยเพิ่นสิมาติดตั้งไฟให้มื้ออื่นเนาะ
คันเขามาขุดลักขุดหยังเอาเหน่งชาย
โดย ได้ครับพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ให้เพิ่นมาติดตั้งอีหยังให้ก่อนก็ได้เนาะ
โดย
ถ้าว่าบ่แสนมีเวลาก็สิแล่นลงมาเบิ่งนํพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็
โดย
มันก็หลายทางไปอยู่พี่น้องช่วงตอนเช้ามื้ออื่นเพราะว่าช่วงนี้น่ะเป็นหยังมัน เพราะว่าไผก็เริ่มเฮ็ดงานขึ้นเฮือนใหม่คือกันมื้อนี้สิไปขึ้นเฮือนอีกหลังนึงนี่ไอ้ขึ้น
เดือน12
ขึ้นเฮือนแม่น ป้า ช่วงหลังๆมานี่วันที่13เมื่อวานนี่ก็ยังมีหลายเด้อหลายหม่องเลยนะ เพราะว่าไผก็
เอาก็ เอาให้มันทันเดือน12ขึ้นก่อนนี่แหละเขาก็ได้
<laughs> เลยมีแต่ว่าเนาะ อันดับแรกอะสร้างปูนสร้างแห่สร้างทรายมาก่อนแล้วก็เทพื้นแล้วก็สิได้ขึ้นไว้ก่อนได้เนาะ
โดยโดย
ตามนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย
เทพื้นนี่ก็มือหนึง
มื้อหนึ่งแล้วบ่มื้อนึง
แล้วมือหนึง ก็สิหาหมูมาซอยน้ำหั่นแหละ <laughs> ผู้ชายคือกันนี่แหละ
หาหมู่เนาะ
โดย
โดยให้ลองเฮาเรียกเขาแนะนำเนาะ
โดย
เรียกเฮาก็มีแต่ว่าเฮ็ดเฮือน
เช้าใช้กบเช้าใช้กบเช้า
ยังน่ะ
นี่ต้องติดเชื้อลูกเฮ็ด
โดย เอาซะเนาะ
โดย
โอเคเลยบัดนี้เด้อจังไดกระทั่งว่าแสนสิได้กลับแล้วบัดนี้เนาะสิได้ขึ้นไปเวียกพุ่นแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยจังไดก็ มื้อใดที่ว่า อัน อีกจักมื้อเนาะ
โดยโดย
2-3มื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยววิเวียกขึ้นเฮือนขึ้นซานเพิ่นก่อนแล้วก็สิสั่งให้ทางปูนมาให้เด้อ
โดยโดยโดย
คือ อย่างละหลังเลยเนาะ
อย่างสอง
เฮ
แห่รัง
เฮหลังหนึ่ง
สอง
ซ้ายสองเนาะ
โดยโดยเป็นสาม
เป็นสามรถเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เอาโอเคแล้วพี่น้องเนาะสำบายดีเด้อเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนํพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวแสนสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้ มาคุยกับทางพ่อน้องต่ายเพิ่นเนาะให้เพิ่น ไล่ เครื่องอุปกรณ์ที่เราสิสั่งมาเพิ่มอีกนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่ามีหยังนำแหน่แล้วก็มื้อต่อไปทางบ่าวแสนสิสั่งมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็เรื่องค่าฟืนค่าไฟนี่ก็เพิ่นสิมาเข้าให้แล้วมื้ออื่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็สิเอาเงินในจำนวนที่ว่าเพิ่นฝากมาให้ เข้าฟืนเข้าไฟเพิ่นให้มันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก็จะได้มีฟืนไฟใช้เนาะ เอาจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะทางพ่อกับแม่ใจดีทั้งทางต่างประเทศ ที่ว่าเพิ่นได้ช่วยเข้ามาในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาขอให้มีแต่ความ สุขกายสบายใจเด้อเนาะเดินทางไปทางใดมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย เนาะให้ มีอายุมั่นขวัญยืนขวัญยืนให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเด้อเนาะทางบ่าวแสนเองก็ดีอกดีใจหลายเนาะที่ว่าได้เห็นทางน้องต่ายทางครอบครัวทางอ้ายเพิ่นเนาะมีเรือนมีซานอยู่แต่ก่อนก็ได้ฮุบหอบมาพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะถือว่ามื้อนี้มีเรือนมีซานเป็นของตัวเองแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่า ดีอกดีใจนำพี่น้องเอ้ยทางบ่าวแสนก็เอาสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะลาพี่น้องไปก่อนเด้อพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดทางบ่าวแสนขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้ไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย